เอาเลย เอาแล้วบ่ <laughs> มืดตื้อๆ <laughs> เอามืดๆจังซี่แหละ <laughs> ฝนมันตกสองมื้อ มันก็เลยแมงเม่าออก เปิดไฟบ่ได้ เอาแต่เสียงเอา มีคำถามถามเข้ามาตลอดเกี่ยวกับเรื่องว่าทำบุญอุทิศหาคนผู้นั้นผู้นี้ถึงบ่ มันก็ขึ้นอยู่กับความหนักความเบาของคนที่เฮาอุทิศไป ก็เลยว่าอันนี้คำตอบก็คือ ตอบโดยสิเน้นลงไปโดยเฉพาะนั้นบ่ได้ ขึ้นอยู่กับความหนักความเบาคารุกรรมอันใดมันเป็นของหนักตกนรกอยู่อเวจีอยู่มันเลยบอกเป็นเฉพาะบ่ได้นะจังซี่ <coughs> หรือว่าเฮาอุทิศบุญเน้นจำเพาะเจาะจงออกชื่อบุคคลที่นี่ยกตัวอย่างคือคนติดคุกอยู่แต่ว่าเขาห้ามเยี่ยมจังซี่ก็ฝากของไว้ ถึงเวลาออกมาจังซี่จังสิได้ การอุทิศบุญแล้วเฮาอุทิศบุญจำเพาะเจาะจงเฉพาะเจาะจงชื่อออกไปแล้วในขณะที่เขารับกรรมหนักๆคือนั่นน่ะ มันก็บ่อาจสามารถสิถึงผู้นั้นได้ดอกนะของท่านพูดถึงของท่านอันหนึ่งว่าเมื่อกรรมมันอันพูดถึงว่าจำเพาะเจาะจงเด้อออกชื่อจำเพาะเจาะจง ตอนอาจที่เขาสิอยู่ในกรรมหนักๆอยู่นั่นบ่อาจสามารถรับได้ เมื่อเขาพ้นขึ้นมาในระหว่างที่สามารถรับได้เป็นปรัชตูชีวิเปตจังสิรับได้อยู่อันนี้เป็นของท่าน ท่านหยังก็แล้วแต่ <coughs> อันนี้บางถ้าเขาตกนรกอยู่เดอเวจีอยู่จังสิก็รับบ่ทันได้เมื่อเขาพ้นออกมาแล้วจังรับได้สำหรับอันที่ถามมาอีกอันนึงก็ว่าหยังละการรักษาศีลและอุทิศบุญได้บ่ได้ เรื่องอุทิศบุญจากการให้ทานก็อย่างหนึ่งบัดนี้การอุทิศบุญจากการรักษาศีลได้บ่ก็ได้การอุทิศบุญจากการภาวนาเมื่อจิตสงบลงได้บ่ก็ได้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความหนักเบาคือเก่าอันใดมีอานิสงส์มากอานิสงส์แรงการรักษาศีลนั่นน่ะมีมากกว่ามีแรงกว่าอยู่อาจจะเป็นไปโดยลำดับในความหนักความเบา บัดนี้อุทิศบุญจากการจิตสงบทำสมาธิเข้าถึงอัปปนาสมาธิ จั่งซี้ได้บ่ก็ได้ อันนี้ถ้ามีเรียกว่าญาณวิเศษพิเศษแหน่จักหน่อยจั่งซี้ เฮาก็อาจสิเฮ็ดได้เห็นได้ มันก็มีตัวอย่างอยู่ดอกที่ว่า เฮาก็ได้อ่านมาซื่อๆนั่นแหละ เวลาเพิ่นทำจิตสงบขั้นนั้นขั้นนี้ของเพิ่นปุ๊บเพิ่นก็อุทิศไป สมมุติว่ามีเขตกำหนดอยู่ว่าสิตกนรก10 ปีจั่งซี้ แต่ว่าผู้เพิ่นอันสามารถเทิงศีลเพิ่นก็บริสุทธิ์ดีอยู่แล้ว เทิงไอ้สมาธิเพิ่นก็ตั้งมั่นดีอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่นอาจจะเป็นอริยะขั้นใดขั้นหนึ่งก็แล้วแต่ แม่นกรรมหนักๆอยู่จั่งซี้ก็บ่แม่นว่าขึ้นปึ๊ดมาทีเดียวดอกเด้อ บ่ได้ขึ้นพรวดขึ้นมาทีเดียวเด้ ค่อยๆลดหย่อนผ่อนลงไปเองนั่นแหละ ค่อยๆลดหย่อนผ่อนไปเอง คือเขาอภัยโทษอภัยทานนั่นแหละ <coughs> 100 ปีจั่งซี้ มื้อนี้ได้ส่ำนี้อุทิศไปเกิดความสงบเย็น ในนรกอันนี้ ยกตัวอย่างคือโลนวะนรก นรกอันนี้เป็นนรกเย็น นรกน้ำแข็ง แบบเย็นบักขนาดนัก เพิ่นทำความสงบเข้าไปของเพิ่นเต็มที่ของเพิ่นแล้ว คือว่านั่นแหละ เพิ่นก็เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชนำแน่ แล้วก็อุทิศให้ กรรมตัวนั้นก็เบาบางลดลงแน่ ครั้งหนึ่ง ครั้งสอง ครั้งสาม ครั้งสี่ ครั้งที่ห้านี่แหละ เพิ่นจั่งพ้นขึ้นมาได้ ถ้าเว้าเรื่องกรรมเว้าแนวสิมันเป็นของละเอียด มันสิเฉพาะเจาะจงลงไปเลยทีเดียวบ่ได้ เพิ่นถึงว่าเรื่องของกรรมน่ะเป็นสิ่งที่บ่ควรคิด ผู้ใดคิดเรื่องของกรรมจั่งซี้ก็มีส่วนในความเป็นบ้าหนึ่ง วิสัยของพระพุทธเจ้าโพธิสัตว์โน่นนี่ก็บ่ควรคิด คือกันกำเนิดโลกมื้อนี้ เรื่องของโลกมื้อนี้ วิสัยของผู้ได้ฌานมื้อนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่ควรคิด ก็เลยว่าตอบโดยละเอียดบ่ได้ว่า ผู้ข้าอุทิศบุญให้ลูก ลูกผูกคอตายได้อยู่บ่ ก็มีแต่ว่าบ่ได้เท่านั้นแหละ บัดนี้อีกพวกหนึ่งก็ว่าอุทิศให้พ่อให้แม่ได้อยู่บ่ ก็เลยว่าให้พวกเฮาพิจารณาเอาเองว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความหนักความเบาเด้ ความหนัก กรรมหนักจั่งซี้ก็บ่ทันได้ได้ แต่ว่าเฮาเฉพาะเจาะจงซื่อลงไปปุ๊บ เวลาเขาพ้นออกมาจากสิ่งที่หนัก สมควรที่รับได้ก็ได้อยู่ มันคำถามหลายอยู่ ว่าผู้สิทำบุญบัดนี้ คนที่ทำทานมา สิว่าเป็นทานเงินมาเพื่อสิร่วมสร้างหยังก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนอุทิศผลบุญผลทานของเจ้าของเอง ถ้าจำเพาะเจาะจงก็จำเพาะเจาะจงไปโลดออกสื่อไปโลด ทุกครั้งที่คนโอนเงินเข้ามาเพื่อสิร่วมสร้าง บ่ว่าสิเป็นธรณีสงฆ์แผ่นดินแห่งพุทธศาสนานี้ กุฏิ น้ำไฟทุกอย่างนั่นแหละ ในปัจจัยทั้งสี่เพราะสิ่งเหล่านี้เฮาถือว่าเป็นแค่เรื่อง เป็นเครื่องแลกปัจจัยทั้งสี่นำ เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งคือยังซื้อรถน้ำมันรถ จังซี่ เฮ็ดไฟฟ้าจังซี่นะ หรือแม้กระทั่งว่าบางที่เฮาก็เอาไปสงเคราะห์ คนยากคนจน ทุนการศึกษาจังซี่ เฮาก็เฮ็ดไปจังซี่แต่ว่าทุกอย่างที่ทานมา ที่ร่วมมา แต่เฮาสิอุทิศบุญให้ผู้ใดผู้หนึ่งก็จำเพาะเจาะจงชื่อลงไปโลดก็ได้ แต่ว่าสิตอบให้ว่าได้บ่แบบนั้นแบบนี้ตอบให้บ่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องละเอียด <coughs> ถ้าตอบให้ได้ทุกๆคนแต่ว่าเฮ็ดบุญเบิด 300,000 400,000 เป็นล้าน หาพอผู้ขา แต่เฮาตอบว่าบ่ได้ ก็สิเครียดอีกเนาะ <laughs> แม่เจ้าตกนรกอยู่ตอนนี้ก็สิเครียดอีก ปาโธ่กูเฮ็ดเบิด 2-3 แสนก็ว่าอีก <coughs> แต่เจ้าของบางอย่างเขาว่าตอบ แต่ว่าอันขึ้นสวรรค์แล้วตอบอยู่ <laughs> ถ้าว่าตกนรกอยู่บ่ตอบดอกแต่ว่าเจ้าแม่เจ้าเป็นอัน การัญชิกาเปรตอยู่เนี่ยรับบ่ทันได้อย่างนี้ก็สิสูนอีก เป็นอสุรกายอยู่รับบ่ได้อีกแต่ว่าอีก เป็นไปเกิดเป็นอันเดรัจฉานแล้วรับบ่ได้อย่างนี้ก็สิสูนเครียดอีกเนาะ จอบตั้งแต่เครียด <laughs> แต่ถ้าเว้าความจริงมันจะรับบ่ได้นะจะเลยบ่เว้า เว้าไปตามตำราซะ ละหุกรรมเว้าไปตามความหนักความเบามันเอา <coughs> สั้น ผู้ใดที่ทำบุญผู้ใดที่ทานเงินมา ออนไลน์โอนเลยหยังละจังซี่ให้อุทิศบุญเด้อ ก่อนที่จะโอนเงินเนี่ย ให้ทุกคนอุทิศบุญสิจำเพาะเจาะจงก็เอ่ยชื่อลงไปเลย ได้หรือบ่ได้ บ่ท่านบอกบ่ได้ แต่ว่าเฮามีจิตเจตนา ในการที่สิอุทิศถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็ออกชื่อไปถ้าเฮาจำชื่อได้ หรือบ่มีเจตนา กับบุคคลผู้ใดก็เพื่อสรรพสัตว์ก็อุทิศว่าไปโลดเป็นการผูกมิตรผู้ใดก็ได้ผู้ อย่างอื่นๆนั่นแหละคือเฮาหว่านเงินล่ะบ่แม่นญาติก็สร้างแต่เฮาหว่านไปโลดเขาก็แย่งกันเองล่ะ อีกแบบนึง <coughs> นะ ก็จั่งว่ามันเป็นของที่ตอบยากอยู่ ถ้าเฮาเว้าตรงๆ จั่งซี้ก็สิน้อยใจ เสียใจ หลายอย่าง ในการอุทิศบุญทุกครั้ง ขอให้ตั้งจิตเจตนาอุทิศเอา จำเพาะเจาะจงรายชื่อก็ได้ ที่เฮาจำได้ แต่ที่เฮาจำบ่ได้ สมมุติว่าเฮาสิอุทิศบุญให้กับพ่อกับแม่เนาะ หรือว่าโอนเงินมานี่ 5 บาท 10 บาท 100 ก็แล้วแต่นะ ขอทานที่ข้าพเจ้านี้ ที่กระทำนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ที่มีมาแล้วในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้เถิด ให้ว่าจั่งซี้นะ ถ้าผู้สิเฉพาะเจาะจงเฉพาะชื่อในชาตินี้ที่มันจำได้จั่งซี้ก็ว่าไป แต่ว่าเฮาสิให้แบบบ่จำเพาะเจาะจง คือจำเพาะเจาะจงโดย